สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆคนนะคะ วันนี้แม่ดี้ก็มาทักทายค่ะ เป็นประจำทุกวันเหมือนเดิมนะคะ เราก็จะพยายามปล่อยคลิปทั้งคลิปสั้นคลิปยาวออกมาให้เยอะที่สุดเท่าที่จะปล่อยได้นะคะ วันหนึ่งเวลามันเดินผ่านไปไวมากเลยค่ะ ทั้งๆที่เรามีสต็อกคลิป แม่ดี้อยากจะบอกทุกคนว่าในเรื่องของสต็อกคลิปนะคะ มันสำคัญมาก แล้วก็ในเรื่องของการเข้าร่วมชมในเรื่องของไลฟ์สด เรื่องของไลฟ์สดเนี่ยแม่ดี้อยากจะแชร์ให้ฟังว่า การที่เรามีความวิตกกังวลอะไรที่มันมากๆ ไอ้นู่นก็ไม่ได้ ไอ้นี้ก็ไม่ได้ บางช่องก็ห้ามส่งสติกเกอร์ บางช่องก็ห้ามพิมพ์คำนู้น บางช่องก็ห้ามพิมพ์คำนี้ บางช่องก็ห้ามทักทายแบบนี้ แม่ดี้อยากจะบอกว่า คือถ้าหากว่าเราได้อ่านกฎนโยบายจริงๆแล้วอ่ะ มันจะไม่ได้เกี่ยวอะไรกับสิ่งเหล่านั้นเลย เพียงแต่ว่าในเรื่องของของการป้อนข้อมูลของพวกเราอะค่ะ ทุกครั้งที่มีการพิมพ์ลง ทุกครั้งที่มีการเข้าแชท หรือว่าพิมพ์ลงเป็นข้อความลงนั่นแหละค่ะ นั่นแหละค่ะ เอ ไอ จะมีการประมวลผล เมื่อเราพิมพ์อะไรที่มันเดิมๆซ้ำๆ แล้วเป็นพฤติกรรมเดิมๆ เขาก็ประมวลผล ระบบก็จะมองว่าเราเป็นสแปมแค่นั้นเอง แต่วิธีการใช้เราเราก็แค่หลีกเลี่ยง สลับตัวนั้นตัวนี้ทีสติกเกอร์มีเป็นร้อยๆเป็นพันๆ เราก็หมุนเวียนกันไป บางคอมเมนต์เราใส่หนึ่งสติกเกอร์ ถ้าเราอยากใช้สติกเกอร์เดิม บางคอมเมนต์เราก็ไปใส่สองสติกเกอร์อย่างเงี้ยค่ะ ก็ได้ คือมัน คือทำยังไงก็ได้อย่าให้มันเป็นเหมือนเดิม เป็นเหมือนกันนะคะ ตอนนี้ได้เลย และแม่ดี้อยากจะบอกว่าในเรื่องของการไลฟ์สดนะ ถ้าเกิดว่า ช่องไหนมีข้อจำกัดเยอะมาก อยู่แล้ว เวลาเราแทนที่เราจะเข้าไปสนับสนุนกันใช่ไหมคะ แล้วช่องนั้นมีข้อกำหนดมีกฎเกณฑ์เยอะมากในเรื่องของการเข้าร่วมไลฟ์สด ก็แค่ทักทาย แล้วก็ออกมา แค่นั้นเองค่ะ ทำง่ายๆ อย่าไปตึงเครียด อย่าไปซีเรียสกันเลยในเรื่องของการไลฟ์สดนะง่ายๆ สบายๆค่ะ อย่าไปซีเรียส บอกเลยว่าอย่าไปซีเรียส มันไม่ได้มีอะไรข้อกำหนดกฎเกณฑ์ที่ตายตัวขนาดนั้น แต่ถ้าหากว่าเราต้องการที่จะเข้าไปสนับสนุนแล้วก็ไปผลักดันไปช่วยกันในเรื่องของจำนวนนาที ถ้าเราหวังดีแล้วเราเข้าไป เราต้องการไปสร้างมิตรภาพ ต้องการไปสนับสนุนกันและกัน เพื่อหวังว่าวันหนึ่งเพื่อจะมาสนับสนุนเรา แต่ถ้าเข้าไปแล้วแล้วข้อกำหนดเยอะ ข้อห้ามเยอะ ก็ออกมาเลยก็ได้ค่ะ ไม่เป็นไร <laughs> เอาง่ายๆสบายๆ ข้อกำหนดก็มีให้อ่านอยู่ว่าเรื่องนั้นเรื่องนี้มันห้ามจริงๆแล้วอ่ะเขาไม่ได้ห้ามหรอก แต่ว่าเราไปทำอะไรมันเดิมๆซ้ำๆ เขาก็เลยประมวลผลว่าเป็นสแปมแค่นั้นเองอะค่ะ สบายๆเนาะ